พามาชมหลังสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะคะ นี่จะเป็นมุม สวนครัวแล้วก็สวนสมุนไพรนะคะ นี่จะเป็นระเบียง ใต้ต้นมะม่วงใหญ่นะคะ ไปเป็นที่นั่งเล่นพักผ่อน จะพาไปชมด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังจะปลูกข้าวนะคะ มีสองฝากนะคะ แล้วก็มีสระ ฝั่งขวามือก็จะเป็นสระลูกใหญ่ นี่นะคะ สระลูกใหญ่ เลี้ยงปลาตะเพียนนะคะตอนนี้ ปูผ้ายางมีน้ำตลอดปี ถ้าหน้าแล้งก็ใช้ ไฟโซลาร์เซลล์นะคะเนี่ยตรงนี้ ดูดน้ำขึ้นมา นี่ก็จะเป็น ศาลานั่งเล่น ริมสระนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นสระลูกเล็ก เป็นบ่อดินนะคะ จะไว้เลี้ยงปลาดุก แต่น้ำจะแห้งประมาณช่วงเดือนปลายธันวาคม ต้นมกรานะน้ำจะเริ่มแห้งแล้ว จะเป็นต้นหว้าใหญ่ ต้นหว้าใหญ่ย้ายมาปลูกจาก ย้ายมาจากทุ่งนานะย้ายมาปลูก